สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวผู้ไทยจะพาทุกคนไป ดูสวนผักเล็กๆหลังบ้านสาวผู้ไทยนะคะ ไปดูกันว่าสาวผู้ไทยนั้นปลูกผักอะไรบ้าง ปีนี้สาวผู้ไทยก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจผักเท่าไหร่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาไปดูต้นดอกทานตะวัน แล้วก็ฟักทองที่เราปลูกกันไปนะคะ น่าจะประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาหรือเปล่าสาวผู้ไทยจำไม่ค่อยได้เนาะ น่าจะประมาณนู้นแหละค่ะทุกคนค่ะ ไปดูกันว่าตอนนี้นะคะ น้องๆโตกันหรือยังโตหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าทานตะวันตอนนี้มีดอกแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปดูนะ วันนี้สาวผู้ไทยก็จะดูแบบผมลุงลังนิดนึงนะทุกคนนะ พอดีสาวผู้ไทยตัดหญ้าไปก่อนหน้านี้ก็เลยโอเคถือโอกาส ตัดหญ้าแล้วถือโอกาสถ่ายอัปเดตสวนให้ทุกคนดูเลยแล้วกันว่า <laughs> ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ตามสาวผู้ไทยไปเลย ดูสวนเรานะคะ ขอแวะดูเจ้าผึ้งน้อยก่อนค่ะ ทำงานอย่างหนักเลยนะเรา คือดอกอะคเนเชียหรือเปล่าสาวผู้ไทยไม่แน่ใจนะ ถ้าสาวผู้ไทยพูดผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนหลังบ้านสาวผู้ไทยก็จะดูรกๆนิดนึงนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวดูผึ้งแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ดอกไม้อย่างอื่นกันก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูผักกันนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนดอกไม้นี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนให้ความรู้สึกคิดถึงบ้านนะคะสำหรับสาวผู้ไทย มันคือดอก straw flower นะคะ เวลาสาวผู้ไทยไปวัดนะคะเนาะกะซิมีดอกไม้ที่เฮ็ดจากหลอดดูดน้ำนะคะ ดอกเพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆกันเลยนะทุกคนนะ ก็เลยให้ความรู้สึกคิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงวัดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เพิ่นก็เป็นดอกไม้ที่บานนานพร้อมนะคะ ทุกคนค่ะ ทีแรกแม่ก็คิดว่าแม่จะมาคนเดียวแล้วหนูตามมามิมาเหรอลูก พี่ออสซินไม่ได้ออกมาเหรอคะ พี่ออสซินซนใช่ไหม เลยมาแต่หนู เนี่ยทุกคนพอดีว่าสาวผู้ไทยตัดหญ้าไปค่ะด้านหลังนั้น ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าตอนนี้นะ ทานตะวันที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้ <laughs> เป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะ เป็นดอกดาวเรืองนะคะ เป็นสวนเล็กๆที่สาวผู้ไทยชอบมานั่งไลฟ์สดกับพี่ๆค่ะ แต่ว่าโซนตรงนู้นนะ ดอกไม้ก็กำลังร่วงโรยไปนะ และที่เห็นเขียวๆตรงนู้นนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทานตะวันนะ ยังไม่บานนะ น้องกำลังมานะคะ ทานตะวันก็จะยาวลงไปตรงนู้นเลยทุกคนค่ะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เราชอบมานั่งไลฟ์สดกับพี่ๆค่ะ ดอกไม้กำลังร่วงโรยนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยพาไปดูสวนเลยแล้วกัน ว่าสาวผู้ไทยปลูกอะไรบ้างนะทุกคนนะ ไปดูกันค่ะ แรกที่เราจะไปพาทุกคนมาอัปเดตตรงนี้ก่อนนะ ทุกคนจำได้ไหม นี่ตรงเนี้ยมุมนี้เลยทุกคนจำได้หรือเปล่าเอาลูกสาวเอาหมวกแม่ไปใส่ละ ลิสา เริ่มค่ำลงเสียงนกร้องเจี้ยวจ้าวเลยค่ะทุกคนค่ะกูตู สามองหน้ามองหลังมองหานกนะคะว่านกร้องอยู่ตรงไหน ทุกคนจำมุมนี้ได้ไหมคะ ตรงนี้ที่เราเคยปลูกฟักทองไปด้วยกัน แล้วก็ทานตะวันค่ะ แต่ว่าฟักทองสาวผู้ไทยคิดว่าน่าจะไม่ได้ทานนะทุกคนนะ <laughs> ฟักทองคือต้นเล็กนิดเดียวทุกคนเห็นดอกสีเหลืองๆไหม สาวผู้ใดคิดว่าน่าจะไม่ได้ทานนะ แต่ว่าทานตะวันของเรานั้นสวยค่ะ ทานตะวันขึ้นสูงเลยนะทุกคนนะ เนี่ย ทานตะวันสวยอยู่ แต่ว่าฟักทองคงไม่ได้กินนะทุกคนนะ ดูต้นฟักทองก็ ไม่ยอมไม่แย้มค่ะทุกคนค่ะ ใส่ปุ๋ยจนเหนื่อยจะใส่และที่แรกสาวผู้ไทยก็คิดว่าดินตรงนี้น่าจะดีเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างก็มีผิดพลาดแล้วก็มีสำเร็จได้เนาะไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังมีดอกทานตะวันสำรองไว้ให้ได้ชมกันค่ะทุกคนค่ะ โอเค ส่วนตรงเฮาส์สีเขียวๆนี่ก็จะเป็นเรือนเพาะชำของสาวผู้ไทยนะ ก็มีทานตะวันขึ้นอยู่ 2-3 ต้นนะคะ และที่ทุกคนเห็นตรงนู้นก็จะเป็น ต้นอะไรนะมอนเทียร่าค่ะทุกคนค่ะ ตอนฤดูหนาวนะน้องสาวผู้ไทยเอาน้องไปตั้งไว้ ตรงชายคาที่บ้านค่ะทุกคนค่ะ ในบ้านสาวผู้ไทยคือของเต็มนะสาวผู้ไทยเลยเอาน้องไปไว้ตรงชายคานะน้องก็เลยเหี่ยวเหมือนน้องจะตายนะทุกคนนะสาวผู้ไทยก็เลย ย้ายเข้ามาไว้ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ ในเฮาส์ตรงนี้ในเฮาส์สีเขียว น้องกำลังสวยเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ ก็จะเป็นมุมรกๆของสาวผู้ไทยนะ คือดอกไม้เขายังขึ้นไม่เต็มที่ค่ะทุกคนค่ะ โอเค ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มทานตะวันอีกเหมือนเดิมนะ สาวผู้ไทยชอบทานตะวันค่ะ แต่ว่าด้านล่างเขาก็จะมีดอก ลูบิเลียนะคะ ลูบิเลีย ขึ้น ด้านบนก็จะเป็นทานตะวัน คือสาวอุทัยเอาเมล็ดมาหว่านนะเขาก็เลยเกิดแบบทีๆเลยนะทุกคนนะ ไม่เป็นไร ถัดมาตรงนี้นะคะ ทานตะวันเราบานแล้ว3ดอกค่ะทุกคนค่ะนี่ เดี๋ยวสาวอุทัยพามาดูเจ้าผึ้ง ผึ้งกำลังทำงาน2ตัวนะคะ ปุ๊บ โอ้ยไปแล้วผึ้งบินหนีไปแล้ว นี่ทุกคนค่ะ ชอบไหม ชอบทานตะวันไหมคะ สวยมากๆเลย ทานตะวันบานแล้ว ทานตะวันที่บ้านสาวภูไทนะคะ เขาจะบานเป็นดอกโตๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีดอกเล็ก ดอกเล็ก ดอกเล็ก ดอกเล็กกำลังบานกำลังมานะทุกคนนะ จะ ปลูกทานตะวันหนึ่งต้น แต่ว่าเราสามารถได้หลายดอกค่ะทุกคนค่ะ นี่สวยมาก ชอบทานตะวันมากๆเลย มีผึ้งตัวใหญ่ด้วยค่ะ บัมเบิลบี อลิซา พี่ออสซินไปไหนคะ พี่ออสซินแสนซนใช่ไหม พี่ออสซินอยู่ในบ้านเหรอลูก ลิซาเห็น ฮัลโหล go zoom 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 อลิซา zoom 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 Are you play with your car? นี่เหรอรถของหนู Are you a farmer? Are you a farmer? <laughs> เดี๋ยวสาวผู้ไทยพาไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในสวนผักกันค่ะ ทีแรกก็กะว่าจะมาคนเดียวนะทุกคนนะ ทีแรกกะว่าจะมาคนเดียวตอนนี้ <laughs> ใครมาด้วย ใครมาด้วย พี่ออสซินไม่มากับหนูอะลูกฮะ พี่ออสซินดื้อใช่ไหมคะ พี่ออสซินดื้อใช่ไหม หนูจะพาพี่ๆไปดูสวนผักเหรอคะ หนูจะพาพี่ๆไปดูสวนผักเหรอลูก พาพี่ๆไปเก็บสตรอเบอรี่ไหม สตรอเบอรี่เราเก็บทุกวันนะคะ สตรอเบอรี่เก็บทุกวันก็เลยไม่ค่อยเหลือสตรอเบอรี่ให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูสตรอเบอรี่ไปดูว่าในสวนผักของเรามีอะไรกันบ้างนะ ติ๊ง ลิซ่า Are you farmer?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  Oh, birdie birdie Hello say สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูใส่หมวกแม่เหรอคะ ไปเราไปดูสวนผักกันปะ ไม่ใส่ในจมูกนั่นน่ะอุ้ยไม่ใส่ในจมูกนะ ไปหาสตรอเบอรี่กันปะ ไปเก็บสตรอเบอรี่กับหนูไหมคะ ไปเก็บสตรอเบอรี่กับหนูไหมคะ <laughs> ไปลูกปะ Jump little froggy, jump little froggy, where is the froggy?
Jump at the foggy, jump at the foggy. Why you foggy?
พี่ออสซินไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะทุกคนค่ะสตรอเบอรี่นะคะ สาวผู้ไทยจะไม่พาทุกคนไปเก็บนะ Yeah, you can have it. สาวผู้ไทยไม่พาทุกคนเก็บนะ เพราะว่าพวกเราได้เก็บสตรอเบอรี่กันทุกวันเลยทุกคนค่ะ เนี่ย สตรอเบอรี่สดๆเลยทุกคนค่ะ
Strawberry.
มาทานกับพวกเรานะ มาทาน
มาทาน
สตรอเบอรี่
Strawberry
กับผม
Temple
นะครับ
นะคะ
ไปเราพาพี่ๆไปดูสวนกัน Shall we take people look at art garden?
Look.
Yeah.
Where the bus?
I don't have basket. You can go get basket then.
Fire.
สาวผู้ใดก็ไม่ได้ว่าจะพาน้องเก็บพาพี่ๆเก็บสตรอเบอรี่นะทุกคนนะ ก็สตรอเบอรี่ก็ลูกใหญ่พอประมาณนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ย ส่วนใหญ่ปีนี้ก็จะได้เก็บสตรอเบอรี่ค่ะ เก็บสตรอเบอรี่เก็บถั่วนะคะ น้องเก็บทุกวันไม่ค่อยแดงค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ย ก็สตรอเบอรี่เราก็จะยาวลงไปถึงนู่นเลยค่ะ สาวผู้ไทยปลูกสตรอเบอรี่ในบล็อกบล็อกนะคะทุกคนค่ะ ไปสาวผู้ไทยพาทุกคนไปทัวร์นะ ตอนนี้นะคะพี่ออสซินก็ตามมาแล้วนะ ไปเอาตะกร้ามาเก็บสตรอเบอรี่เพิ่นว่า ไปเดี๋ยวสาวผู้ไทยพาทุกคนดู ก็เป็นแปลงผักเป็นสตรอเบอรี่ยาวๆไปแบบนี้ค่ะ Did you find any strawberry? โอ้ น้องอลิสาเก็บสตรอเบอรี่แล้ว Did you eat strawberry? ลิซ่า ลิซ่าคะ <laughs> How many you got now? Three. Lisa. Strawberry. Strawberry. นี่คือน่าจะประมาณ1 ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็ยังมีแสงแดดพระอาทิตย์อยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นฟักทองนะคะ ตรงอีกที่หนึ่งเนาะสาวผู้ไทยคิดว่าน่าจะได้กินฟักทองจากตรงนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ น้องก็สวยๆอยู่นะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพามาดูเจ้านี่ด้วยค่ะ ทุกคนเห็นลูกพลัมไหม <laughs> ปีนี้ลูกพลัมสาวผู้ไทยมีไม่ดกค่ะ มีประมาณนี้นะคะหนึ่งต้นนี้นะคะ ปีนี้น่าจะได้ประมาณ10ลูกได้ค่ะ ทุกคนค่ะ ปีนี้ไม่ดกนะ ปีก่อนหน้านี้คือดกมากค่ะ ทุกคนค่ะ ดกจนไม่รู้จะว่ายังไง ปีนี้ก็เห็นแบบมาหย่อมมาเหยี่ยมนะคะ ไม่ได้เป็นแค่ของสาวผู้ไทยนะ ของคุณตาคุณยายก็เป็นค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปดูต้นถั่วกันค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ย เนี่ยส่วนสาวผู้ไทยก็จะมีแบบเป็นกล่องหนังสือพิมพ์อะไรนะคะ สาวผู้ไทยเอามาคลุมหญ้าไว้นะทุกคนนะ ต้นฟักทองค่ะ ทุกคนค่ะ และถัดมาตรงนี้นะ ทุกคนนะ จะเป็นถั่วนะคะ เนี่ยถั่วกำลังมาค่ะ ถั่วจะเป็นถั่วแบบแบนๆนะคะ ที่นี่นะ ถั่วแบนๆ แล้วดอกของเขาก็จะเป็นดอกสีแดงนะ ทุกคนนะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยแต่ว่าทุกคนดูนู่น
Nice.
ยาวขึ้นไปนู่น เห็นดอกสีแดงๆไหมทุกคน แล้วเราจะเก็บยังไงอ่ะ เราต้องเอาบันไดมาเก็บใช่ไหมเนี่ย
Strawberry.
สตรอเบอรี่ เนี่ยดอกของเขา ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวสาวผู้ไทยไปพาไปดูตรงที่เขามี ดอกเยอะๆแล้วกันเนาะ ปุ๊บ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  ควรมาดูตรงนี้ละกันตรงนี้ดอกเยอะดีนะ แต่ทุกคนดู <laughs> ดอกของเขาขึ้นไปตรงนู้นแล้วค่ะ บนตาข่ายแล้วค่ะ ทุกคนค่ะเรา ต้องใช้เก้าอี้หรือใช้บันไดมาช่วยในการเก็บถั่วนะคะ นี่คือดอกของถั่วนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยพามาดูว่าฝักที่เขาโตแล้วเป็นยังไง นี่ พอดีเมื่อวานสาวผู้ไทยเก็บไป1ตะกร้านะทุกคนนะ เนี่ยค่ะ ฝักถั่วก็จะแบนๆแบบนี้นะ เนี่ย จะแบนๆแบบนี้ น้องก็มีรสชาติคล้ายๆกับถั่วบ้านเรานะทุกคนนะ ความยาวก็ถือว่ายาวอยู่นะ ยาวประมาณหนึ่งนะทุกคนนะ เนี่ย อร่อยเลยนะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยชิมให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือดอกถั่วนะทุกคน อร่อย มีความหวาน แล้วก็มีความกรอบค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ กรอบเหมือนถั่วบ้านเรา จะไม่ฉ่ำน้ำเหมือนถั่วบ้านเรานะ ถั่วที่นี่ก็จะมีความแข็งในประมาณหนึ่งก็คือหนึบๆเลยค่ะ เวลาเรากัดนะคะ ก็เป็นถั่วที่ปลูกง่ายค่ะ ถือว่าโอเค ดอกของถั่วค่ะทุกคนค่ะ นี่สวยไหม สีแดงสดเลย สีแดงหรือสีส้มค่ะทุกคนค่ะ สวยมากๆเลย ก็เก็บถั่วไปด้วยนะทุกคนนะ <laughs> อิฉีไหมลูก ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยก็จะปลูกฟักทองไปด้วย แล้วก็จะมีต้นมะเขือเทศนะคะ แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นต้นถั่วลันเตาค่ะ แต่ว่าถั่วลันเตาก็หมดไปแล้ว แล้วก็มีต้นหอมมาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้หอมของเรานั้นเกิดดอกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรสาวผู้ไทยชอบให้เขามีดอกนะ สาวผู้ไทย ชอบให้มีผึ้งเข้ามาผสมเกสรนะคะ ทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยชอบให้ผึ้งมาผสมเกสรตรงเนี้ย ไปเดี๋ยวสาวผู้ไทยพาทุกคนไปทัวร์อีกนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะเบื่อก็รีบๆ ก่อนที่ทุกคนจะเบื่อต้องรีบถ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนพริกของสาวผู้ไทยปีนี้ก็ ไม่สวยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้กินลูกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะได้กินพริกหรือเปล่านะคะ ไม่สวยค่ะทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยปลูกในกระถางนะ ที่แรกสาวผู้ไทยว่าจะเอาน้องลงดินอยู่นะทุกคนนะ แต่ว่าก็รอแต่เวลาสรุปแล้วนะ ไม่ได้ลงดินเขาก็อยู่ในกระถางนะทุกคนเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่คือต้นพริกสาวผู้ไทย
I got 5.
ตรงนู้นก็มีพริกอยู่
Oh!
You found strawberry? พี่ออสซินบอกฉันเจอ strawberry.
I got nearly 7.
Okay, you can pick it.
Two.
Show mommy. <laughs> Is that big? Wow. Lisa. Lisa. <laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มี ใบกะเพรานะคะ เป็นกะเพราฝรั่งนะคะทุกคนค่ะ
I think 7 would be a good choice. 7.
<laughs> เริ่มค่ำแล้วทุกคนค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะเขือเทศของเรานะทุกคนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะทุกคนคะ
สาวผู้ไทยก็จะชอบปลูกกะเพราแล้วก็มีดอกไม้ต่างๆนะคะในสวนมะเขือเทศค่ะ เพื่อช่วยให้แมลงนะคะมาผสมเกสรเพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วยในการไล่หนอนนะคะ ไล่หนอนต่างๆนะมาให้กินมะเขือเทศเราเนาะ
อันนี้ก็ถั่วปักอ้าถั่วแขกของเราทุกคนคะดูฝักของเขาใหญ่มาก คือสาวผู้ไทยกินจนเบื่อแล้วอ่ะทุกคนสาวผู้ไทยก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ทุกคนคะยังดกมากทุกคนยังดกเลย ยังดกเลยค่ะ มาเอาไปกินช่วยสาวผู้ไทยหน่อยทุกคนค่ะ น้องมีรสหวานนะทุกคนนะ น้องมีรสมันขึ้นแล้วก็หวานขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าคืออิ่มแล้วว่าไม่รู้จะทำยังไงทานนะเนี่ยก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ ปีนี้มะเขือเทศสาวผู้ไทยไม่สวยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ย ไม่สวยเลย ปีที่แล้วมะเขือเทศสาวผู้ไทยสวยมาก ปีนี้คือไม่สวย <laughs> สาวผู้ไทยก็ไม่รู้จะดูแลยังไงแล้วค่ะ บางปีก็พูดไม่ได้นะ บางปีบางอย่างก็สวยงาม บางอย่างก็ไม่สวยนะคะ ทุกคนค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่ออสซินกำลังเดินวุ่นหาสตรอเบอรี่เลยค่ะ เพราะว่าน้องอลิสานะไปแอบเอาสตรอเบอรี่ที่ตะกร้าเขามากิน แล้วทีนี้พี่ออสซินเขาก็เลยงอแงนะคะ งอแงหาสตรอเบอรี่เพิ่มใหญ่เลย ส่วนน้องสาวคือ ฉันไม่แคร์ ฉันเอาของเธอมากินอย่างอร่อยหาต่อไปนะพี่ออสซิน สาวผู้ไทยก็เลยไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคนฟังดูนะ เพราะว่าอาจจะได้ยินการทะเลาะกันนะคะทุกคนค่ะ
ถัดมาตรงนี้นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นเถาวัลย์แบล็คเบอร์รี่นะคะทุกคนค่ะคือ น้องดกมากดกจริงๆค่ะทุกคนค่ะปีนี้คือดกมากดกจริงๆเลยทุกคนดู อีกไม่นานเดี๋ยวน้องก็เริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ปัญหาคือเราจะได้กินไหมกลัวแต่ว่าหนอนจะลงกินก่อนนะคะ ทุกคนค่ะดูดกมากๆเลยทุกคนค่ะเนี่ย
แล้วถัดไปตรงนู้นก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มีไม่กี่ต้นนะ แต่ว่าก็ให้ผลผลิตเยอะอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ คนชอบไหมคะแบล็คเบอร์รี่นะคะ เอาไปจิ้มกับพริกเกลือก็อร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้ทำแยมก็ดีค่ะ นี่ ดูค่ะ ยังดกเลยทุกคนค่ะ ยังดก ทุกคนดูด้านหลังสาวผู้ไทยคือเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ เป็นเถาวัลย์แบล็คเบอร์รี่คือดกมากทุกคน หวังว่าพวกเราจะได้ทานนะคะ นี่ทุกคนค่ะ เอาไปจิ้มพริกเกลือก็อร่อยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีหนอนผีเสื้อมากินก่อนก็คือเราจะได้ผลผลิตที่สวยสมบูรณ์ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ดกมาก ใต้เถาวัลย์แบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วเราก็จะมี blackcurrant นะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยคือ blackcurrant นะคะ แต่ว่า blackcurrant นี่คือเขาจะมีรสหวานนะคะ และเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ ทุกคนคะเนี่ย
Different.
ปีนี้ก็ไม่ค่อยดกนะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาอยู่ใต้ต้นแบล็คเบอร์รี่หรือเปล่า เนี่ยประมาณนี้ทุกคนค่ะ นี่เอาเด็กๆเด็กๆมาเก็บ เก็บไปเลยแล้วกัน เอ้า สาวผู้ไทยมีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ แต่ว่าสีแดงไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่ปีนี้ไม่มีลูกค่ะ เอ้า อันนี้ ก็ได้ประมาณนี้ มาเก็บลูก blackcurrant ด้วยกันค่ะ สีดำก็มีรสหวานนะคะ แต่ว่าสาวผู้ไทยไม่ค่อยชอบกลิ่นของเขาค่ะ เขามีกลิ่นเฉพาะตัวนะ แต่พอสีแดงนี่คือเขาไม่มีกลิ่น แต่ว่าเขามีรสเปรี้ยวค่ะทุกคนค่ะ โอเค
Oh yeah, I want to eat it.
เก็บมาแล้ว สองคน <laughs> เก็บปุ๊บกินปั๊บ <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ Did you like blackcurrant Lisa? Eat yummy? เก็บปุ๊บ นี่คือข้อดีนะคะ ทำสวนแบบปลอดสารนะคะทุกคนค่ะ คือเราสามารถเก็บเด็กๆเข้ามาเขาก็มาเก็บแล้วก็ทานได้เลยนะ เป็นการเรียนรู้นอกสถานที่นอกโรงเรียน ดูสองพี่น้องเขากินกัน ออสซิน ออสซิน is that yum? Show mommy. Is that yummy?
Yeah.
You eat bean?
Hmm.
<laughs> แค่ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นต้นชูกินีของเรานะคะ ทุกคนค่ะ ใบยังใหญ่ ใบใหญ่มาก แต่ว่าไม่รู้จะเจอผลผลิตหรือเปล่านะ เป็นซูกินีสายพันธุ์ไหนก็ไม่รู้ค่ะทุกคนค่ะเนี่ยได้ซูกินีมาแล้วนะ สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนค่ะ ลูกไม่ค่อยโตนะ นี่ทุกคนเห็นไหม อุ้ยใบเขามีขนแบบขนอย่างคันเลยนะทุกคนนะเนี่ย ใบยังใหญ่ นี่ทุกคน ต้นซูกินีของสาวผู้ไทยค่ะ จริงๆสาวผู้ไทยก็เพาะเมล็ดไว้เยอะอยู่นะทุกคนนะ แต่ว่าน้องสวยอยู่แค่ต้นเดียวค่ะ ได้อยู่ต้นเดียวหนึ่งต้นเต็มกระถางเลยค่ะ เต็มบล็อกเลยทุกคนค่ะ หวังว่าจะได้เก็บผลผลิตอย่างเยอะนะ ส่วนสองพี่น้องนั้นคือนั่งแอบทานสตรอเบอรี่ทานผลไม้กันค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะสวนของสาวผู้ไทยเนาะสวนผัก มีประมาณนี้ค่ะ ปีนี้สาวผู้ไทยก็ไม่ค่อยได้ปลูกผักเยอะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจผักตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนต้นผักสลัดของเรานะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นดอกหมดแล้วค่ะ เริ่มเป็นดอกหมดแล้ว ด้านล่างตรงนู้นก็สาวผู้ไทยว่าจะปลูกต้นแตงโมนะ ทุกคนเห็นดอกเหลืองๆไหม <laughs> ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะทุกคนนะ เป็นการปลูกแตงโมที่เป็นปีที่2ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะทุกคนค่ะ คือทำไมปลูกยากมากก็ไม่รู้นะ ที่นี่ปลูกผักยากนะ ปลูกผักยากๆค่ะ สาวผู้ไทยก็ไม่แน่ใจว่า ตกลงซื้อกินหรือปลูกกินเองอันไหนดีกว่ากันนะคะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นถั่ว ของเราค่ะ แต่ที่แน่ๆคือถั่วเนี่ย ได้เก็บทานทุกปีค่ะ ถั่วชนิดนี้นะทานได้เก็บทานทุกปีปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ เนี่ย กินแล้วก็กินแล้วก็กินอย่างเดียว Can you go shower please? Austin ไม่เอา go shower. Lisa, is that yum? Is that yummy? <laughs> Austin, can you go shower please? Can you go shower please?
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้สาวผู้ไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเนื่องด้วย ลมมาแรงแล้วค่ะทุกคนค่ะฝนกำลังมานะ สาวผู้ไทยขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆออสซินขอบคุณพี่ๆหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ It's very green, yeah.
White.